ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดอินโดจีนแล้วนะครับเนี่ยครับก็อยู่ในตลาดแล้วนะครับเนี่ยครับก็มี สินค้ามากมายเลยนะครับเนี่ยครับก็มีหลายอย่างเลยนะครับนะครับ ก็มีทางนี้แล้วก็ทางนู้นด้วยนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นเหมือนผ้าไหมนะครับเนี่ยครับก็เป็นชุดนะครับ ผ้าไทยนะครับขายเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ดูทีละร้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีร่มกันฝนด้วยนะครับ กันแดดได้ด้วย ก็มีไม้ตบยุงด้วยนะครับ ก็มีสบู่ด้วยนะครับ เป็นแบบสบู่ขิงนะครับ สบู่สมุนไพรอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหมวกมีชุด ขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็ เหมือนที่ใส่สาดนะครับ เป็นสาดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์กันยุงนะครับ แล้วก็มี ที่รองพื้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจีนๆหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นของตรุษจีนอะไรแบบนี้นะครับสีทองๆนะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นชุดอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็มี อันนี้ก็เป็นน้ำเต้านะครับ เป็นน้ำเต้าประดับตกแต่งนะครับ แล้วก็มีแมวมีอะไรพวกนี้นะครับ เป็นอาโกะอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นจีนนะครับ เป็นของจีนนะครับ เป็นของเจ๊กอะไรแบบนี้นะ มีอาวุธด้วยนะครับ เป็นเหมือนหอกอะไรนะครับ ที่ใช้ฟันกันเหมือนในหนังนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนของแจกันอะไรพวกนี้นะครับ มีรูปด้วย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋า นี่นะครับ ก็เป็นกระเป๋า
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีพวกผ้าห่มนะครับผ้าห่มใส่ในกระเป๋านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ อันนี้เหมือนเป็นกางเกง กางเกงใส่เล่นนะครับ เป็นกางเกงใส่เล่นนะครับ อันนี้
เกงกีฬา
เป็นกางเกงใส่แล้วสบายเลยแบบนี้นะครับ
เกงกีฬา
เป็นกางเกงกีฬาครับ ก็มีกางเกงต่างๆนะครับ ส่วนร้านถัดไปก็เป็น ร้าน เป็นขนมนะครับ เหมือนบ๊วยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ชุด เป็นเหมือนผ้าไทยนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพื้นบ้านอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ตัวละ1,200
นี่ครับ อันนี้ก็ร้านขายกระเป๋านะครับ นี่ก็มีกระเป๋าหนังกระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มี นี่นะครับเยอะแยะมากมาย กระเป๋านะครับ อันนี้เป็นกระเป๋านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูร้าน ไปดูสินค้าอื่นๆนะครับบ๊ายบาย